พิชิตเกาะภูเขาไฟด้วยวิธีที่โคตรพิสดารและมหาโหดใน อี พี นี้บอกเลยดูความบังเอิญผมเจอแขกพิเศษที่คนที่ดูมาตั้งแต่ อี พี แรกๆก็น่าจะรู้จักกันดีและที่ชั่วโมงใน BloxFruit ในวันนี้นั้นจะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาก็เริ่มต้นโดยไปหาพี่ชายมังกรเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องค้างคากันหลายอย่างถึงมาคุยกับพี่ชายมังกรไปผมก็เห็นว่าผมสามารถข้ามไปดาวเวทนี่ได้แล้วแต่มันต้องใช้ไข่มังกรเนี่ยสิซึ่งหาได้จากเกาะราวาเท่านั้นและแน่นอนครับว่าปัญหาเจ้าเก่ามาเล่าลองใจคือปัญหาเรื่องวัตถุดิบและแน่นอนว่าปฏิบัติการการฟาร์มลูกไฟเด็กดื้อนี่จึงจะได้เริ่มอีกครั้งเจอกันตามเคยนะเจ้าหนูไม่พี่ขูดเลือดขูดเนื้อซะดีๆแล้วผมก็เลือกดูว่าคันนี้ใช้ผลปีศาจอะไรดีแล้วผมก็นึกขึ้นได้ผลเวนนี่มาเลี้ยวก็ใหม่สักหน่อยแต่มาดูอ้าวผมยังไม่มีผลถาวรหรอวะแม่ว่าจะลองสักหน่อยไว้ข้างหน้าก็แล้วกันครับและอยู่ๆผมก็นึกถึงผลอมมือหมีขึ้นมาจะว่าไปมันก็มีแต่เกมเปิดแล้วนี่วะซึ่งตอนนี้ผ่านมานานโคตรแม่มก็ยังเหมือนเดิมไม่ใช่ไปใช้มาครับผมก็ได้ข้อสรุปว่าแม่มไม่หัวเราะซะเลยมันก็เหมือนความรักนั่นแหละเวลาอันใหม่มาอะไรเก่าๆมันก็ต้องจางหายไปเรามาแข่งคนซ้ำซะด้วยสิของใหม่มานิดเดียวเขาก็ไม่สนใจแล้วอ่ะ <coughs> ถึงจะว่าไปที่ผลไม้นี่คืออะไรฟ้าเชอรี่แดงเหรอและแน่นอนครับว่าใช้ผลอมมือมีนี่ไปดูท่าจะไม่ค่อย work จึงขอกลับไปซอกรักใหม่ดีกว่ามันก็เหมือนความรักนั่นแหละครับถ้าอะไรเก่าๆมันไม่ work เราแค่เปลี่ยนไปหาอะไรใหม่ๆก็เหมือนที่เขาทำกับผมนั่นแหละแล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเมื่อตีเสร็จปุ๊บมาเก็บลูกไฟเด็กดื้อฟาร์มวนอยู่อย่างนั้นเป็นวงจรอุบาทและแน่นอนเอาคุณคนดูกันจนเบื่อแล้วมั้งก็ผมยังเบื่อเลยฟาร์มไอ้ลูกไฟเด็กดื้อเวนี่เนี่ยเฮ้ยมาดูมาช่วงนี้จะเป็นช่วงผลไม้จริงครับผมเจอผลไม้อีกลูกแล้วคือนี่เป็นเบอร์รี่สีเขียวแล้วก็ฟาร์มต่อครับแล้วฟาร์มไปฟาร์มมาบินส่ง quest ไปส่ง quest มาอยู่ดีผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีพี่คนหนึ่งที่พูดกับผมมาก่อนอยู่นี่หว่าไอผมที่บินผ่านพอดีก็เลย landing ด้วยความสง่าเราคุยกับพี่แกนิดหน่อยพี่แกก็ยังบอกผมนะกระจอกเกินไปพอผมยังมีไม่ถึงห้าร้อย mastery เลยก็ได้ก็ได้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าห้าร้อย mastery แล้วจะได้อะไรเดี๋ยวไว้ห้าร้อยจะลองมาดูกันละกันครับแล้วก็ทำไปทำมาเลยเรื่อยจนกระทั่งในตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยสุดที่ของเขาก็คือเศษเหล็กพวกนี้ผมก็เลยมาที่กอท่าเรือเพราะเขาฟาร์มเศษเหล็กจากบอดพวกนี้ซึ่งมีคนบอกผมมาครับแต่ว่ามันก็ได้จริงต่อจากนั้นผมจึงเริ่มเร่งฟาร์มแบบไม่ชักช้ารีรออย่างนี้สิคอยดูสมไม้สมมือมันมือหน่อยโอ้ เจอพอต่อไปลับเรามังกรนี่เป็นฟาร์มดีโคตรทั้งเขิดดีผมบินไปฟาร์มตรงโน้นตรงนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันอยู่เรื่อยถึงมันจะเห็นมี drop บ้างอะไรบ้างครับแต่แบบมันก็นานๆที่จะมี drop ให้เห็นอ่ะไอผมก็คิดว่าสงสัยผมเป็นคนดวงไม่ดีมันเลยไม่ค่อย drop สักเท่าไหร่ก็เลยฟาร์มต่อแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วฟาร์มไปฟาร์มมาที่แล้วมันก็ลาบเรืออยู่ดีมีใครก็ไม่รู้ว่าโจมตีผมกลางอากาศไอผมก็พยายามมองหาว่ามันอยู่ตรงไหนแต่มันมองหายากคนเพราะมันตัวเล็กโคตรเล ยผมใช้เวลาพักนึงแต่ก็หาเจอมาเจอตัวปุ๊บผมก็เรียกเลยที่ปล่อยกรงแล้วใส่ไปทันทีซึ่งเอาไว้ได้มาหนึ่งมันมาถึงสองตัวแต่แน่นอนมังกรโหดแต่ผมจะยอมปล่อยไปง่ายๆได้ไงแล้วผมก็เลยจัด combo ชุดใหญ่ไปกลางน้ำอัดลงน้ำพอก็ลงฝนดาวตกไล่มันทันทีจากนั้นก็ปิดฉากด้วยท่ากรงเล็บยิงต่อด้วยไฟจากนั้นจับตัวมันแล้วก็ม้วนตัวตบด้วยหางอย่างรุนแรงโอ้เอาจริงผมก็อยากรู้เหมือนกันแฮะว่าคนที่โดนมันจะรู้สึกใหญ่ขนาดไหนครับผมก็ไม่รู้ในมุมมองคนที่โดนเห็น skill ผมใหญ่ขนาดไหนแล้วก็จัดการขวางคอออกไปก็กลับมาฟาร์มต่ออย่างมีความสุขอ้าวเฮ้ยวันนี้ผมฆ่าใครไปแล้วไม่รู้ตัวฟะเนี่ยแหมถ้าใครมาฟาร์มแล้วเหอะผมฆ่าก็ต้องขอโทษด้วยเลยครับคือพอดีมันตัวเล็กจริงมองไม่ค่อยเห็นน่ะและปัญหาวายป่วงก็ไม่จบไม่สิ้นเพราะมีไอ้หนูจากไหนไม่รู้พยายามมาหาเรื่องผมตามเคยครั้งนี้มันก็นึกว่ามันคงจะเป็นผลฟีนิกซ์ก็เลยอยากมาหาเรื่องสัตว์ในตำนานอย่างเราเหมือนกันฮะถึงฟีนิกซ์จะเป็นผลสัตว์ในตำนานก็ชิงแต่สู้มังกรอย่างผมได้ไงผมจึงจะจัดการสั่งสอนให้มันเรียนรู้สักหน่อยเริ่มด้วยการ combo skill ต่างๆยิงไฟปล่อยกรงเล็บจับหมุนตัวนู่นนี่นั่นซึ่งใส่ไปใส่มาคนที่ตายก็ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนที่มากับมันด้วยแต่ไอ้ฟีนิกซ์เวนนี่ก็พยายามหนีผมอยู่เหมือนเดิมผมก็ยังพยายามพุ่งไปแล้วก็ปล่อยกรงเล็บพยายามจับตัวมันก็ทุ่มหมุนให้ได้ปล่อยกรงเล็บพร้อมยิงไฟใส่แบบไม่ยั้งมันก็พยายามหนีผมหางจุกตูดแล้วก็เรียบร้อยครับฮะแค่นกฟีนิกซ์จะมาสู้กับมังกรได้ไงโอ้ยแสบตาจังเลยก็แสบตาใช่พอวีสิมาแสบตาเสียเหลือเกินโอ้แต่ดีนะเมื่อกี้ผมหยิบแว่นออฟตันมาใส่แล้วครับผมมีความสามารถและการกางแสงที่โคตรดีเพราะก็ช่วงนี้มีดีไซน์ที่โคตรสวยครับแต่ลายที่มีลานออฟตันนี่คือหน้าใสทั้งนั้นเลยพูดจริงบอกเลยครับเหมาะกับคนทุกแนวแถมราคานี่คือแบบแอบที่ว่าโคตรถูกถ้าใส่โค้ด MIUMA จะถูกกว่านี้อีกนะและฟาร์มไปฟาร์มมาจนตอนนี้ก็มีอยู่ยี่สิบสามอันครับที่บอกเลยครับว่าไม่ได้ฟาร์มแป๊บๆนะนี่คือกินเวลาผมประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะครับพูดจริงแต่มันก็ drop มาแค่เนี้ยผมเลยคิดว่าฟาร์มอย่างนี้คงกินเวลาผมต่อไปอีกชั่วโมงนึงแน่ๆกว่าจะครบสามสิบอันผมจึงย้ายกลับมาฟาร์มที่โลกหนึ่งดีกว่าผมก็คิดคิดดูถึงโลกหนึ่งมันจะ drop ยากแต่โอกาส drop มันก็บ่อยกว่ายังไงไม่รู้แฮะแป๊บแป๊บแป๊บมันก็ drop แล้วอ่ะแล้วยิงฟ้าไปฟ้ามาแป๊บเวลามังกรได้เปิด skill ที่ตายทั้งเกาะโอกาส drop มันก็เยอะโคตรซึ่งก็ใช้เวลาไม่ช้าไม่นานครับได้มาสามสิบสองอันลุงนี้ผมว่าฟาร์มโลกหนึ่งแต่แรกดีกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โทษตัวเองบินกลับต่อไปที่โลกสามแล้วก็มาหาพี่ชายมังกรแล้วก็มาได้เวลาข้ามแม่เหล็กเกาะลาวาชิแต่ดูมันจะข้ามอะไรอันไม่ได้ครับข้ามได้แค่ทีละอันแม่จะใช้เสร็จมาข้ามใหม่ก็ได้ฟะกลับมาที่เกาะที่กินและความพยายามในการที่จะลงคนเดียวผมก็ยังไม่ล้มเลิกมีคนบอกกับผมมาว่าผมมังกรใช้ลงคนเดียวก็ดีใช้ได้อยู่ครับไอผมจึงไปชักชาลีรอจึงได้เอามันมาเก็บหลอดแป้งล่างก่อนทันทีและต่อจากนั้นปฏิบัติการการออกเรือก็ได้เริ่มและการออกเรือก็เหมือนชีวิตเลยครับเจ้าอุปสรรคก็แค่หนีไปโอ้โหพูดอะไรโค้ดในคลิปสั้นเลยเว้ยและจนกระทั่งในที่สุดก็เจอเกาะสมบัติครับขับเรือต่อเลยแม่ย้อยแต่บางทีชีวิตคุณอยากจะหนีอุปสรรคแค่ไหนมันก็หนีไม่ได้เขาจะตามติดตัวคุณมาเอ งแล้วเจอฉลามเวนนี่ก็ทำใจรอไว้เลยว่าต้องกลับมาเริ่มใหม่และไอ้สายฟ้าเวนนี่ก็ผ่าจังเลยเฮ้ยคนจะขับบ้านกลับช่องทีนี้ผมไม่ชอบในการเดินเรืออันดับหนึ่งความมืดครับยิ่งตอนมืดนี่แม่มองอะไรไม่เห็นเลยและก็ใช้เวลาต่อจากนั้นไม่ช้าไม่นานในที่สุดผมก็เจอเกาะลาวาแล้วเมื่อเจอเกาะลาวาก็มีสิ่งที่ผมอยากทำผมเดินมาหาพี่นักสำรวจตรงนี้เขาถามพี่แกดูผมข้ามอะไรได้บ้างกะโหลกทีเล็กไม้หัวไดโนเสาร์อันนี้สิครับที่ผมอยากได้แต่มันจะขาดเขี้ยวอะไรสักอย่างเดี๋ยวไว้ข้างหน้ามามีโอกาสจะมาทำดูแล้วกันครับเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้วก็มาผมเดินมารูปหัวมังกรและช่วงรำนั้นก็ดูเหมือนจะถูกเต้นขึ้นมานิดหน่อยระเบิดพลังออกมาแปลงร่างมังกรบินรอบภูเขาไฟหาช่องลาวาที่รั่วไหลมาที่อุดอยู่แล้วพอมีไอ้หนูลาวาที่โผล่เข้ามาผมก็ต้องจัดการมัน และความยากไอ้รอบนี้ครับผมต้องพยายามไม่ให้เลือดมันต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นผมจะไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะให้ความสำคัญจากการกันเอามากๆแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ไหวผมทำเลือดต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เวนเอ้ยเลยผมมังกรที่บอกตาตรงเขาว่ามันก็ไม่ได้ work เท่าไหร่เลยถึงมันจะยิ่งใหญ่ละกาก็เธอแต่มันก็สู้ยากแถมเท่านั้นไม่พอยังอุดละวายยากอีกแล้วก็ดูเหมือนผมจะพลาดท่านิดหน่อยแปลงร่างระเบิดมันก็ตูมตีผมในวันที่ผมแปลงร่างมันตีได้ด้วยเลยแล้วก็ตายครับ เวนเอ้ยแล้วบอกตามตรงเข้าคงก็ไม่รู้แล้วผมจะทำยังไงต่อไปดีเพราะวิธีใน อี พี ที่แล้วลองแล้วก็ไม่ work วิธีนี้มันก็ยังไม่ผ่านอีกผมคิดในใจว่าขอพักใจพักสมองก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยคิดหาวิธีการลงใหม่แล้วผมดู YouTube ไปดู YouTube มาก็ไปเจอวิธีหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรเจ๋งซึ่งเขาตั้งชื่อวิธีนี้ว่าหลอกล่อไปข้างหินซึ่งเขาใช้ผลความรักหลอกล่อศัตรูไปอยู่ข้างหินแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้โว้ โคตรดีในคลิปพี่คนนี้เขาสามารถทำให้เลือดเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยต้องขอขอบคุณคุณซีออนเซเลบทีวีครับซึ่งดูทรงน่าจะเป็นคนอังกฤษแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ thank you ครับแล้วเราจะให้รับเทคนิคใหม่มาครับผมมีแรงกระเตื้องขึ้นมาทันทีจึงรีบมาเตรียมตัวทันทีทันใดสิ่งอย่างแรกที่ผมเห็นเขาใช้ในคลิปนะก็คือหอคาตากุลี่ที่มี skill สามารถดึง bot ได้ด้วยฮู้เอาจริงผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามี skill แบบนี้ด้วยอ่ะถ้าต่อมาอีกอย่างที่สำคัญครับผมว่าให้เขาใช้ปืนในการล่อ bot เหมือนกันเขาก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะใช้ปืนไหนดีจึงหยิบมาลองทีละอันอันนี้เป็นกีตาร์บุ๊กเหรอมันก็ดูมันจะ work นะแต่มันจะล่อ bot ดีขนาดนั้นไหมวะเออมันค่อนข้างยิงธรรมดาช้าไปนิดนึงครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนจะยังไม่ผ่านสักเท่าไหร่ต่อไปไปหานูแฮนคอกอ่าอันนี้ดูเหมือนจะยิงไม่ค่อยโดนด้วยครับต่อไปเป็นปืนบาซูก้าอันนี้นี่หลอกกระสุนช้าไปนิดนึงดูเหมือนจะไม่ค่อย work โอ้แต่ skill นี่เจ๋งอยู่และอันนี้เหมือนจะเป็นปืนยาพิษครับโอ้อันนี้ดูเหมือนจะดีใช้ได้และอันนี้อ่ะปืนประตูมิติเหรอซึ่งใช้ไปใช้มาก็โว้ทา reload นี่โคตรเท่เลย ไม่เกี่ยวกันครับหลักคือ skill มาดูมันจะใช้ได้เลยครับมี skill นี่ที่มันสามารถยิงได้แบบรัวๆและการยิงธรรมดามันก็ดีโคตรเป็นการเหมือนยิงประตูมิติผ่านทะลุประตูมิติอะไรเถื่อนนั้นน่ะซึ่งเท่โคตรเลยของโคตรดีต่อมาเมื่อปืนได้แล้วต่อไปมันก็เรื่องที่ผลปีศาจผลปีศาจรอบนี้คือแกนหัวใจหลักเลยครับก็คือผล love ผลแห่งความรักนั่นเองที่ต่อให้ใช้ไปก็ไม่ได้มีความรักเหมือนคนอื่นเขาและเพื่อการความผิดพลาดก่อนจะเอาไปลงสนามจริงผมก็มาลองซ้อมนิดหน่อยว่าผลความรักนี่มันเอาบอทขึ้นมาขี่ยังไงพอฝึกสักนิดสักหน่อยก็มีเจอข้อผิดพลาดบ้างว่าบอทมันต้องอยู่ในระยะนี้นะครับอยู่ห่างเกินมันก็ขึ้นไม่ได้ฝึกบินไปบินมาจะพอใจแล้วก็มาต่อไปก็เป็นเรื่องหมัดเพราะไอ้ผลเวนนี่ไม่ได้มี skill อุดรูล่าว่าอะไรดีขนาดนั้นแต่ก็ได้คิดให้ผมดูมาผมก็เห็นเขาใช้หมัดแวมไพร์ประเด็นคือผมก็ไปจำไม่ได้แล้วว่าหมัดแวมไพร์มันไปเอาตรงไหนซึ่งก็จะเอาใหม่พิมพ์มาเอาที่เกาะเรือปีศาจหรือเปล่าแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันพอมาถึงก็เลยพยายามเดินดูตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นห้องใต้ดินหรือมันจะเป็นตามหลังคานู่นนี่นั่นแหละไอ้ห้องเวรนี่คือห้องอะไรฟะผมจำไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่ทำไมดูเหมือนว่าจะคุณมันจะอยู่ตามโซ่หรืออะไรเถื่อนนั้นน่ะผมนั่งไล่ควานหาตามจุดนู่นจุดนี้จุดนั้นแต่ก็ไม่เจอจนสุดท้ายความพยายามก็หมดสิ้นผมก็เลยไปดูคลิปพี่ซีนิดหน่อยว่าเขาเอากันตรงไหนซึ่งได้รู้ความจริงครับเพราะมันจริงๆมันอยู่ที่เกาะชิกิไอแลนด์แหมเขินเลยครับเดินลงมาซึ่งมันก็อยู่ในกรงตรงนี้ที่เราสามารถเดินเข้าไปได้แบบง่ายๆแหมเดี๋ยวกูไปหาทำไมต่างเกาะเว้นนั่นฟะซึ่งมาเข้ามาก็เจออาจารย์โกโจเออเออไม่ใช่ครับแล้วก็เรียบร้อยได้หมัดแวมไพร์มาแล้วครับลองมือนิดหน่อยให้มันคุ้นชินกับ skill แล้วทองไปลองมาไม่รู้ตัวผมไปติดท่าแอกรอมาได้ไงแม่ไม่เหมือนอุลตร้าแมนเลยครับ เหมือนเล่นสกีเลยอ่ะเมื่อเตรียมตัวอะไรเสร็จสับเรียบร้อยก็เลยเดินแบบหล่อๆมาหาพี่ชายมังกรว่าข้าแม่เหล็กเกาะล่าวานิดหน่อยต่อมามาทำท่าหล่อๆจิ้มตาคนขายเรือลูกคุณหนูให้พี่แกเอาเรือออกมาให้ผมแล้วก็ออกเรือแบบหล่อๆครับถึงจะแซวอย่างนั้น แต่บอกตามตรงว่าท่าออกเรือแบบนี้มันเท่จริงผมจะเคย BloxFruit อัปเดตท่าขี่เรือจังเลยว่าแบบอาจจะไม่ท่าขี่เรือให้เลือกอะไรเงี้ยแล้วขี่ไปแป๊บๆก็เจอเกาะแล้วครับแต่ไม่ใช่เกาะที่ผมต้องการเนี่ยเซ่ที่ตอนมาอยากเจอเจอจังเลยเวนเอ้ยผมกับฉลามเวนนี่เหมือนกันตอนมาอยากเจอแบบกับผมมาโคตรบ่อยแล้วก็ความมืดที่เขามาครอบงำระหว่างทางพบกับฉลามที่ดักรอเราในความมืดที่ทำให้เจอทุกครั้งก็ถึงเขาต้องเริ่มต้นใหม่ครับขับเรือออกมาด้วยความหวังว่าจะเจอเกาะสักทีแต่เกาะมันก็หายากพอควรบางทีก็เจอเร็วบางทีก็เจอช้ามันก็แล้วแต่ครับมันก็เหมือนกับชีวิตนั่นแหละมันก็มีจังหวะมีอะไรของมันถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากสมทบทุนในการเอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมสามารถเข้ามาใช้บริการในร้าน MIUMA Shop ได้หรือว่าร้านของผมเองที่มีบริการเติม Robux กด game pass แบบต่างๆในราคา rate เจ็ดใช่ครับมีหลาย map เลยล่ะแถมมีบริการขายรหัสไก่ตันในหลาย map ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น BloxFruit นู่นนี่นั่นบาบาบา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาคนนี้ไปใส่ในเว็บจะได้เงินฟรีด้วยครับก็ไม่ไหวแล้วเว้ยไอ้ฉลามวงเวนนี่ก็โผล่มาจังเลยเฮ้ยขอตีเอาสาใจสักหน่อยดิลมพัดลมเพเรือเสียมาเรื่อยจนกระทั่งในสุกเจอก่อนแล้วเมื่อมาถึงผมก็ไม่แคล้วมาชักชาลีรอรีบรูมหัวให้ตัวสั่นทันทีอย่างแรกก็เริ่มขี่นกฟลามิงโกไร่อุดรอยรั่วที่ภูเขาไฟพอไอ้หนูแม็กมานี่มาผมก็จับมันขี่ขึ้นหลังแล้วก็เอามาทิ้งไว้ทางหินซึ่งตัวแรกมันก็ผ่านไปได้เลยดีตอนนั้นบอกเลยว่าในใจผมรู้สึกว่ามีแววแต่ไอตัวสองที่ผมมาไม่รู้เป็นไรมันดื้ออะไรของมาทอวางปุ๊บแม่งวาบกันที่เดิมเฉยเลยด้วยความตัดสินใจผิดพลาดพวกผมก็ยังพยายามลากไอ้หนูนี่ไปหลังหินให้ได้จนกระทั่งลืมดูว่าภูเขาไฟของเราแรงดันแม่มสูงแล้วและตัวเก่ายังไม่จัดการตัวใหม่มันก็เพิ่มเข้ามาผมก็ยังไม่ล้มเลิกครับที่เจ้าไอ้หนูนี่ไปวางให้ได้แต่จนสุดท้ายแล้วก็ไม่ท่านอยู่ดีความดันมันก็เพิ่มจนก่อระเบิดและนี่คือการล้มเหลวอีกครับใช่ลุงเยี่ยมให้ผมถึงไม่ฆ่ามันฟ้าในเมื่อผมก่อลูกว่าลากไปมันก็กลับมาที่เดิมผมเลยจะฆ่ามันเฮ้ยและนี่คือเสียงที่ผมโทษตัวเองอยู่ในใจว่าทำไมถึงไม่ฆ่ามันกับเอาพยายามลากมันให้ได้คือเหมือนกับตอนที่ผมพยายามล้างเธอไม่ให้ไปแต่เธอก็ไปอยู่ดีแล้วก็ต้องเดินกลับมาหาพี่ชายมังกรอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ผมไม่รู้มาเดินอีท่าไหนมาเจอพอมดคนนี้กำลังยืนหนวดเฟิร์มอยู่ผมก็สงสัยมานานแล้วว่าคืออะไรคุยคุยไปไม่รู้อะไรกดไปแบบมั่วๆแล้วมาคืนผมไปเรียนรู้อะไรสักอย่างมาซึ่งมาดูแล้วครับก็คือผมสามารถเก็บไข่มังกรได้ตอนนี้ฮะอะไรนะอย่าบอกว่าที่หามาทำมนต์ที่ตอนผมเจอผมก็เก็บไม่ได้เหรอแหมเวยเอ้ยดีนะยังหาไม่เจอเลยจะได้ไม่นึกเสียดายทีหลังกลับมาที่เกาะทิกกี้คุยกับคนน่าสงสัยที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ที่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเคียร์แกมันยืนอยู่ตั้งแต่ตอนไหนตอนนั้นก็ออกเรือขี่นกฟลามิงโกหนีฉลามกลับไปที่เกาะทิกกี้ออกเรืออีกครั้งวนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆแต่พอมาตอนเจอเกาะราวายืนทำใจให้สงบแล้วก็มาพร้อมครับรูปหัวให้ตัวสั่นอีกรอบตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรมากผมเริ่มต้นด้วยการขี่นกฟลามิงโกไรอุดรอยรั่วตามข้างๆแล้วพวกไอ้หนูโกเลมมาผมก็จับมาขี่ไปวางไว้ข้างหินซึ่งไอ้ตัวที่วางแล้วมันจะกลับที่เดิมผมก็แก้เกมด้วยการจะฆ่าแม่มซะเลยแต่ประเด็นคือผมทำพลาดนิดหน่อยคือผมไปตีมันไกลหัวกะโหลกเกินไปแม่มปล่อย skill ลาวามาล่อทั้งหัวกะโหลกผมไม่เลยผมจึงก็คิดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยขอฟาร์มกระดูกก็ได้จึงพยายามตั้งใจลงต่อให้ผ่านแต่ก็ไม่ผ่านแพ้อีกแล้วครับบอกตามตรงว่าตอนไหนผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ผมอยากลองลองคนเดียวให้ผ่านนะทำไงแล้วก็ด้วยจิตวิญญาณการผจญภัยของผมเขามาคิดวิธีดีๆได้ที่บอกเลยครับว่าวิธีนี้โหดโคตรเลยเป็นวิธีแบบเอาจริงและขั้นตอนแรกคือต้องฟาร์มลูกไฟเด็กดื้อกันก่อนผมจะมาชาลีรอกลับมาฟาร์มลูกไฟเด็กดื้ออย่างทันทีทันควันอ่าวนฟาร์มอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆตามเคยครับเป็นภาพที่เห็นมาตั้งนานนมเนแต่ภาพมาอีกทีก็มีลูกไฟเด็กดื้อสี่สิบเจ็ดลูกเราคิดว่าวิธีนี้เอาแค่แม่เหล็กเกาะลาวาสามอันก็จะพอแล้วล่ะและต่อไปคือเศษเหล็กผมจะกลับมาที่โลกหนึ่งเจอคนที่ไม่อยากเจอพอดูท่ามันจะรอเกินเราผมจึงส่งมันไปที่ชอบที่ชอบด้วยความตอนนั้นจิตวิทยาผมเอาจริงแบบจัดจัดคิดเข้าว่าผลอะไรมันจะสามารถฟาร์มได้ไวๆซึ่งมันก็ต้องเป็นผลที่ตีได้แบบหมูหมูรอบเกาะใช่ไหมผมก็คิดได้ผลสันเนี่ยแหละพอมี skill สึนามิพอกดทีมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ได้มาครับหนึ่งอันซึ่งมันก็ง่ายเอามามาเพราะว่ารอ skill สึนามิมากดกระแทกทีมันก็ตายทั้งเกาะแล้วอ่ะแล้วมันก็ได้มาเพียบเลยโว้ของโคตรดีแล้วต่อจากนั้นก็กด skill สึนามิ เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆโอ้ของโคตรดีครับพูดจริงทำไมผมไม่ใช้วิธีนี้แต่แรกวะและทางเดิมไม่ได้สวยเป็นกลีบกุหลาบอยู่ดีก็มีไอ้หนูคาตากุริที่ถูกบิ๊กมัมส่งมาเพื่อจะจัดการผมเป็นแน่นอนเราเป็นแค่ลูกสมุนบิ๊กมัมจะมาสู้กับสี่จักรพรรดิอย่างเราได้ยังไงผมเล่นสายสายมานิดหน่อยมันก็ดูมันจะกวนนี้หางจุกตูดไปไกลฟาไปฟามาแต่ดูมันจะฟาเพิ่นเกินไปหน่อยเล่นรออะไรมาสี่สิบอันเลยเฮ้ยแล้วสี่สิบอันนะผมใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเองครับพูดจริงของโคตรดีแล้วก็ยังไม่ได้อธิบายวิธีที่ผมพูดถึงใช่ไหมว่าครั้งนี้ผมใช้วิธีแบบไหนซึ่งมันก็เป็นวิธีผมเคยใช้มาก่อนแต่มันก็จะเป็นเหมือนครั้งก่อนก่อนแน่นอนวิธีนี้ก็คือการเปิดสอง ไอ ดี แต่ครั้งก่อนผมก็ใช้แค่ ไอ ดี ผลพาธรรมดาธรรมดาไม่ได้โหดมากมายนะแต่ครั้งนี้ไม่ผมมาที่ร้านของผมเองซึ่งก็มานี่ครับรหัสไก่เทพราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าผมก็เขาซื้อแบบไม่ชักช้าลีลาผมบอกเลยว่าครั้งนี้ผมเอาจริงใช่ บางอย่างไปแก้ปัญหาไม่ได้เราใช้เงินแก้ปัญหานี่แหละฟะแล้วก็มาดูของรหัสนี้กันหน่อยซึ่งก็มีผลถาวรเพียบเลยครับแต่ผมไม่สนใจเพราะว่าผมสนใจแค่ผลพาถาวรโอ้โหผมมาจีถาวรก็มีส่วนดาบก็ดูมันจะเพียงพอต่อการลงก่อนแม็กมาอยู่แล้วแต่ที่สำคัญผมเพิ่งสังเกตว่าแม่มีที่เสกเจ้าทะเลด้วยโอ้ นี่แหละครับของที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งนานยังไงนะก้อยนะเรา ขอลองใช้หน่อยเถอะ โอ้มากดไปเจ้าทะเลแม่งก็จะโผล่ขึ้นมาแบบจริงๆโคตรเท่ของโคตรดี นี่เพอจะหกกว่ารหัสผมอีกนะเนี่ยกลับมาที่รหัสหลักของผมอาจจะมีตัดภาพงงนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรผมจะพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจก่อนแล้วกันข้ามมาเลยกอราวานิดหน่อยตอนนั้นตัดมาที่ภาพสองจอเอาว่าด้านซ้ายคือรหัสหลักส่วนด้านขวาคือรหัสเทพตอนแรกผมก็จะให้รหัสเทพครับเมื่อพอมีเสกเจ้าทะเลมันจะได้เสกเจ้าทะเลได้ระหว่างทางมาช่วยเคลียร์พวกพวกนี้ได้พวกนี้ได้ด้วยครับแต่ดูเหมือนเขาจะปรับใหม่ไม่สามารถใช้ได้ผมจึงเอารหัสหลักของผมนี่แหละมาขี่แทนแล้วก็ถึงเอาว่าตอนนี้ดูรหัสหลักให้พอก็แล้วกันครับแล้วต่อจากนั้นผมได้รหัสหลักแล้วผมได้รหัสเทพก็ขี่เรือกันออกไปแบบเรื่อยๆใช่ครับครั้งนี้ผมเลือกใช้ผลแม็กมาเพราะเขาบอกว่าไม่ใช่อุดรูราวาได้เป็นอย่างดีใช้เวลาไม่ช้าไม่นานมากนะจนตอนนี้ในสุดก็เจอเกาะราวาสักทีแล้วมาถึงก็ไม่ช้าๆเลยรอปรับสองหน้าจอทันทีทันใดแล้วต่อจากนั้นผมก็เอาตัวละครไปยืนเสียไปตามจุดรหัสเทพมายืนหน้าหัวกะโหลกส่วนรหัสหลักไปยืนรออยู่บนภูเขาไฟแล้วจากนั้นรวมหัวให้ตัวสั่นแล้วก็มาเริ่มต้นด้วยการอุดรูราวากันก่อนเลยซึ่งผมนำมาได้อุดดีจริงพอ skill บินเข้ามาเมื่อปล่อยบินปุ๊บมันก็จะอุดรูลาวาได้เลยส่วนเมื่อโกเลมลาวามาผมก็รหัสเทพผมไล่ฟันอย่างรวดเร็วบอกตามตรงว่าเขาเป็นผลพาตื่นและบวกกระดาบโยรูนี่โคตรโหดแม่งฟันเร็วจริงแล้วพอมีศัตรูผมจึงรีบอุดรอยรั่วทันทีซึ่งผลแม็กมานี่อุดรอยรั่วแบบโคตรดีพอ skill แต่ละ skill นี่คือมองการอุดโคตรทั้งการต่อยแม็กมาขนาดบินยังมีแม็กมาตามเลยอ่ะแล้วเมื่อโกเลมมาก็ได้แค่เอาซอยซอยซอยมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งดูเหมือนผมจะผ่านสักทีแบบเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วไม่ชักช้ารีรอผมเอารหัสหลักลงมาเก็บไข่ก่อนเลยเว้อได้มาแล้วเฮ้ยไข่ใบนี้เก็บไม่ได้เออแต่ไม่เป็นไรเก็บไข่ไม่ได้มาเก็บกระดูกก่อนก็ได้อ๋อ ซึ่งดูมาใครใบน่าจะให้อีกรหัสของเราเก็บได้ครับเหมือนจะเก็บได้แค่หนึ่งคนหนึ่งใบแต่แต่รหัสของเราดูมันจะยังไม่ได้คุยกับพ่อมดดูมันจะเก็บไม่ได้ใช่และนี่ก็คือคือหูที่ดีที่สุดขังก็ดีฮะตอนนี้ปัญหาการลงเกาะลาวากำชับปัญหาอีกต่อไปและและและแล้วตอนนี้เขาก็สามารถข้ามดาบมังกรได้แล้วแต่ปืนนี่ก็เหมือนจะยังขาดอยู่ครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปืนไม่จำเป็นดาบมังกรสิน่าใช้กว่าซึ่งไหนไหนก็ไหนไหนแล้วผมก็จะเป็นลงเกาะลาวาอีกรอบอยู่ดีผมก็ขอมาดูวัตถุดิบที่ใช้ข้าวพูดไดโนเสาร์นิดหน่อยซึ่งมันคือไอโคมเคียงที่บอกเลยผมทำไมไม่คุ้นก็ไม่รู้แต่ก็ยังดีที่เขามีบอกเขาว่ามัน drop มาจากตัวไหนซึ่งมัน drop มาจากอืมเคียวและคูนเหรอที่ในวิกิมาเขียนบอกว่าอยู่ที่เกาะแมนชั่นหรูผมจึงรีบมาทันทีผมก็ควานหายทั่วเกาะโอ้ระดับของบอดเวนตัวนี้มันดาบอะไรฟะน่ะแม่มเท่โคตรเลยผมอยากได้มากอ่ะเดินตามหาตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นไม่ใช่ตอนนี้ห้องไรนี่ก็ไม่ใช่ใช้เวลาหาอยู่นานเพราะไอ้เกาะเวนนี่แม่มใหญ่โคตรจนในสุดก็เจอสักทีแม่อยู่ข้างบนเลยเว้ยเฮ้ยมาถึงจะไม่ชักช้ารีรอปฏิบัติการกาฟาจึงจะได้เริ่มไอ้ผมก็ใช้ผลสารตามเคยเพราะคิดว่ามันจะให้ฟาร์มดีเป็นอย่างมากแต่พอบอดแบบโหดเข้าก็ดูมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับจึงเอาผลเยติมาไล่ตีดีกว่าซูมก็ตีไปเลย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 ที่บอกตามตรงแมม drop ยากโคตรซึ่งผลเยติจะโหดยังไงบอกตามตรงว่าก็สู้ผลพาไม่ได้หรอกครับเพราะพาแมมตีดีสุดแล้วใช้เวลาตีอยู่สักพักหนึ่งจนในสุดก็ drop มาอันหนึ่งโอ้แม่ย้อยให้มัน drop ยากขนาดนี้ฟะมีแววครั้งนี้คงต้องฟาร์มกันแบบยาวๆแน่ๆฟาร์มยาวจริงครับก็จะได้มาเก้าอันแม่มกินเวลาไปชั่วโมงกว่าเลยมาอีกแค่อันเดียวครับแต่ไม่รู้โชคชะตาเป็นใจหรืออะไรตีตัวเดียวก็ได้เฉยเอ้าหกสิบแล้วครับแต่พามาอีกทีนึงแล้วกูจะอึ้งเพราะว่าครั้งนี้ผมมากับตัวละครลับที่คุณคนรู้จักนั่นคือคู่หูของผมมันจะได้เข้าไม่ได้เข้าเกมมานานผมมาช่วยเฮียแกท้าไปล่าของภูเขาไฟมาเฮียแกก็บอกจะไปครับใช่ซึ่งบอกตามตรงว่าเฮียแกยังไม่รู้จักเลยว่าภูเขาไฟคืออะไรแม่พี่แกไม่ให้เล่นมาซะนานแล้วคู่หูผมเขาก็ถามว่าเกาะภูเขาไฟคืออะไรผมก็อธิบายให้เขาฟังระหว่างขี่เรือเขาบอกไงว่าต้องตีอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นตอนขับเรือขับนี้ไปไม่ต้องสนใจอุปสรรคอะไรทั้งนั้นแต่ดูเหมือนพี่แกจะไม่ค่อยว่างอะไรครับออกเรือกับผมยังไม่ทันเจอเกาะภูเขาไฟพี่แกก็จะไปแล้วเขาถามว่าไปไหนพี่แกตอบว่าไปหารักแท้แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยังมีคู่หูคือผมอีกตัวหนึ่งใช่มาในรหัสเทพของผมแล้วก็ออกเรือก็ต่อแบบยาวๆครับและในไม่ช้าไม่นานขับเรือจนในสุดก็เจอเกาะลาวาอีกรอบและต่อมาปฏิบัติการการรวมหัวให้ตัวสันก็ได้เริ่มซึ่งก็ทำเหมือนเดิมเอาไอดีหลักของผมไปไล่อุดรูลาวาที่มันลุกแล้วก็เอารหัสเทพไล่ตีพวอนแพงมาซอยอยู่งานวนไปวนมาจนใช้เวลามาห้าทีก็เรียบร้อยผ่านมาอีกรอบเก็บไข่มังกรฟองที่สองไปเก็บกระดูกให้หมดให้สิ้นแต่ก่อนอื่นก่อนนะขอข้ามไดโนหุ่นดีก่อนครับแต่มาใส่นิดหน่อยก็ จะบอกว่าน่ารักหรือเท่ดีเนี่ย ความสามารถทำอะไรได้นั้นเอาไว้ให้หลังตอนนี้ไม่อยากรู้ แล้วก็เรียบร้อยได้ดาบมาแล้ว โอ้จะเรียกว่าดาบก็ไม่ได้ เอาเป็นว่ามันคือหอกแล้วกันครับ ซึ่งมองเลยครับว่าหน้าตาแม่งโคตรเท่ทั้งรูปร่างลักษณะสีสันและการจับถือโว้นี่แหละครับสิ่งที่คุ้มค่าในการตามหา และนั่นคือทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน BloxFruit อี พี นี้ถึงไหนก็ได้ได้ดาบแล้วหอกครับ เพราะฉะนั้นปืนยังไงก็ต้องได้แล้วมีการล่าเลเวทานด้วยเนี่ยสิ ซึ่งจะทำยังไงก็เดี๋ยวไว้ว่ากันครับ และคลิปนี้ผมขอ หนึ่งร้อยสี่สิบไลค์ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับบาย